ในโลกของซูเปอร์ไบค์มีไม่กี่รุ่นที่สามารถทิ้งรอยเท้าไว้บนถนนและสนามแข่งได้ชัดเจนเท่ากับ Yamaha YZF-R หนึ่ง มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักร แต่คือสัญลักษณ์แห่งความเร็วความแม่นยำและเทคโนโลยีจากสนามแข่ง MotoGP ถูกกลั่นกรองสู่ถนนจริงด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเส้นสายดุดันและสมรรถนะระดับท็อปของโลกทำให้ อาร์ หนึ่ง ยืนหนึ่งในใจของสายซิ่งมาตลอดกว่า สอง ทศวรรษ การออกแบบ หล่อแบบไม่มีวันเก่า YZF-R หนึ่ง มาพร้อมรูปลักษณ์ที่เน้นอารมณ์แห่งความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น ไฟหน้าแบบเลดคู่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินขับไล่ทำให้ด้านหน้าดูดุดันเฟรมอลูมิเนียม Delta Box ให้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักเบา พร้อมแฟริงที่ได้รับการปรับปรุงให้ลดแรงต้านอากาศลงอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกส่วนถูกออกแบบเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียวกับผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งท่าทางการขับหรือแม้แต่กระจกปลายแฮนด์ทุกอย่างคือ ฟอร์มที่ตามฟังก์ชัน เครื่องยนต์ พลังจากสนามแข่ง หัวใจของ อาร์ หนึ่ง คือเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แบบ Cross-Plane Crankshaft ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก เอ็ม หนึ่ง ตัวแข่ง MotoGP มอบแรงบิดที่ตอบสนองได้อย่างเป็นธรรมชาติและราบรื่นแม้ในรอบต่ำ แต่เมื่อเปิดคันเร่งเต็มกำลังเสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ของ Cross-Plane จะปลุกอะดรีนาลีนให้พุ่งทะยานพร้อมแรงม้าสูงสุดกว่า สองร้อย แรงม้าที่พร้อมพาผู้ขับขี่ทะยานผ่านขีดจำกัดของความเร็ว เทคโนโลยี สมองกลระดับเทพ สิ่งที่ทำให้ อาร์ หนึ่ง โดดเด่นกว่าใครไม่ใช่แค่เครื่องยนต์แรง แต่คือเทคโนโลยีช่วยขับขี่ระดับสูงไม่ว่าจะเป็นระบบ ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกนที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวของรถแบบเรียลไทม์ ระบบ Traction Control Slide Control Wheelie Control และระบบ Launch Control ที่ช่วยให้การออกตัวแม่นยำระดับนักแข่ง MotoGP อีกทั้งยังมีระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์เพิ่มความลื่นไหลในการขับขี่พร้อมโหมดการขับขี่ สี่ รูปแบบที่สามารถเลือกให้เหมาะสมกับสภาพถนนหรือสไตล์ของผู้ขับได้ทันที ระบบช่วงล่างและเบรก ควบคุมได้ดั่งใจ YZF-R หนึ่ง มาพร้อมโช้คหน้าแบบ Upside Down จาก เค วาย บี ปรับระดับได้เต็มรูปแบบและโช้คหลังโมโนช็อคที่ให้ความนุ่มนวลและการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมในการเข้าโค้งและการเบรก ขณะที่ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกคู่ พร้อมคาลิปเปอร์แบบเรเดียนจาก Brembo ให้แรงเบรกที่มั่นใจและแม่นยำโดยมีระบบ เอ บี เอส แบบ Cornering ที่คอยทำงานร่วมกับ ไอ เอ็ม ยู เพื่อให้เบรกได้อย่างปลอดภัยในทุกองศาของโค้ง ความรู้สึกในการขับขี่ เชื่อมต่อระหว่างคนกับเครื่อง สิ่งที่ทำให้ อาร์ หนึ่ง แตกต่างจากซูเปอร์ไบค์ทั่วไปคือความรู้สึก เชื่อมต่อ ระหว่างคนกับเครื่องยนต์ทุกการบิดคันเร่งทุกการเอียงตัวเข้าโค้งทุกครั้งที่เปิดเกียร์ขึ้นเสียงของเครื่องยนต์และการตอบสนองของรถจะส่งผ่านตรงสู่หัวใจของผู้ขับ มันไม่ใช่แค่ความเร็วแต่มันคือ ประสบการณ์ที่คนรักความเร็วเข้าใจดี สรุป ความสมบูรณ์แบบในชื่อเดียว Yamaha YZF-R หนึ่ง ไม่ใช่แค่ซูเปอร์ไบค์ที่แรงหรือหล่อ แต่มันคือการรวมตัวของเทคโนโลยี สมรรถนะและความใส่ใจในรายละเอียดที่มอบประสบการณ์การขับขี่ระดับพรีเมียม อาร์ หนึ่ง ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทุกคนแต่มันถูกสร้างมาเพื่อคนที่รักการขับขี่อย่างแท้จริง สำหรับใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ให้มากกว่าแค่ความเร็ว Yamaha YZF-R หนึ่ง อาจจะเป็นคำตอบที่คุณตามมาหาอยู่ก็ได้